ครับคลิปนี้จะมาสอนการใช้งานเครื่อง HR 250 SSAV นะครับ ตัวเนี้ยที่มีอุปกรณ์เสริมเนี่ยคือรางลูกกลิ้ง ขนาด 2 เมตร แล้วก็ 3 เมตรนะฮะ ข้างหน้า 2 เมตร ข้างหลัง 3 เมตร ที่สั่งทำเพิ่มเข้ามาตัวนี้ รางลูกกลิ้งเนี่ย จะมีตัวหนีบเหล็กนี่นะทั้งหน้าและหลังด้านปลายนะครับ อยู่ปลายทั้งหน้าและหลัง วิธีใช้เนี่ยก็คือคลายล็อกตัวนี้นะแล้วก็สามารถเลื่อน เข้าได้เลย นะ ทั้งซ้ายและขวาเลื่อนเข้าตามที่ต้องการเข้ามาหนีบเหล็กตามที่ต้องการนะ แล้วก็จะมีตัวชนมา ด้านหน้า ตัวนี้นะเป็นตัวชนสามารถเลื่อนได้คือคลายล็อกข้างล่าง ข้างใต้จะมีน็อตล็อก2ตัวนะคลาย แล้วก็จะสามารถเลื่อนได้นะตัวนี้ เลื่อนไปเลื่อนมาตามระยะนะแล้วก็ล็อก เพลาตัวชนนี่ก็เลื่อนได้นะคลายล็อกตัวนี้ ก็สามารถเลื่อนได้ เหล็กแผ่น ตั้งหน้าระยะตัวนี้ ก็เลื่อนได้นะคลายล็อกตัวนี้ ก็สามารถเลื่อนตามระยะเพลาได้นะ ก็วัดตามระยะที่ต้องการ ส่วนข้างหลังก็มีตัวหนีบเหล็กด้านหลังเหมือนกันนะ ก็ตั้งเหมือนกัน ตัวนี้ใช้วิธีตั้งเดียวกันหนีบหางเหล็กนะ ส่วนประกอบของเครื่อง ตัวนี้ที่จำเป็นต้องใช้นะ ด้านหน้าเครื่องก็จะมีตู้ control กล่อง control ตัวนี้ สำหรับ control เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะ ปากกาตัวนี้เป็นระบบกึ่งไฮดรอลิกนะครับ แล้วก็กระบอกไฮดรอลิกจะมีตัวตั้งระยะตัวตั้งความสูงนะว่าต้องการให้มันยกสูงเท่าไหร่นะ เวลาตั้งเนี่ยก็สมมติว่าเราตัดถ้าเราตัด4นิ้วนะเราก็ตั้งไว้ที่สัก5นิ้ว ให้มันยกสูงจากชิ้นงานสัก1นิ้วนะ ตัวนี้อยู่ที่การใช้งานอีกทีหนึ่ง ยกได้สูงสุดเนี่ยจะเกิน10นิ้วเพราะมันตัดได้10นิ้วก็จะยกได้สูงกว่า นะ ปรับความเร็วรอบตัวนี้นะเป็นแบบ variable นะใช้บิด เลื่อนแก๊กแก๊กแก๊กนะตัวนี้ตอนปรับเนี่ยต้องเปิดเครื่องไว้ด้วยนะให้ใบเลื่อนมันวิ่งเอาไว้ นะแล้วค่อยมาหมุนปรับความเร็วตัวนี้ ความเร็วรอบที่ใช้เนี่ยถ้าตัดเหล็กธรรมดาก็ อยู่เนี่ยด้านข้างจะมีขีดบอกอยู่นะ ก็อยู่สักเบอร์4เนี่ย ตั้งเบอร์4เป็นหลักถ้าตัดแข็งตัดเหล็กเกรด เราก็ปรับให้รอบช้าลงให้วิ่งช้าลงนะ ยิ่งแข็งต้องยิ่งช้าลงนะหมุนให้มันเลื่อนมาสัก3 2แล้วแต่ความแข็งแล้วก็ขนาดของเหล็กนะ อุปกรณ์ที่แถมไปก็จะมีกล่องเครื่องมือนะมีเครื่องมือนิดหน่อย นะ แล้วก็ตัวนี้เหล็กตั้งระยะตัวนี้นะ ปกติจะใส่อยู่ตรงนี้เสียบเข้าตรงนี้นะแล้วก็ล็อก แล้วก็มีตัวชนนี่ ร้อยเข้าที่เพลาอีกทีหนึ่งนะแต่เนี่ยพอลูกค้าทำรางลูกกลิ้งแล้วเนี่ยก็คงไม่ต้องใช้นะ แล้วก็ตัวนี้ไม่เกี่ยวอันนี้เป็นรองตัดมาจากโรงงานไม่เกี่ยวนะ โอเค ก็เสร็จแล้วก็มาดูวิธีต่อไฟตัวนี้เป็นไฟ380โวลต์นะฮะ380โวลต์ต่อเข้าเบรกเกอร์นะฮะ เส้นสีเขียวเหลืองเนี่ยคือสายดิน สายดิน ถ้ามีสายดินก็ต่อ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ เวลาต่อเนี่ยก็3สายเข้าเบรกเกอร์สีไหนก่อนก็ได้นะเพราะเรายังไม่รู้ว่า มันไฟหมุนไฟมันเข้ายังไงหมุนทุกทางไหมนะ วิธีลองเนี่ยก็คือเปิดเครื่องปุ๊บเปิดเบรกเกอร์ เรามาที่หน้า control นี้ ตัวเนี้ยที่หน้า control เนี่ยจะมี ที่ต้องใช้งานเนี่ย จะมีมือหมุนตัวนี้เป็นหมุนปรับไฮดรอลิกลงช้าเร็วนะ ไฟแสดงสถานะไฟเข้า นะตัวนี้ อันนี้เปิดการทำงานของเครื่องนะเปิด run auto ตัวนี้ปุ่มหยุดเครื่องนะ สองอันนี้กดคันเร่ขึ้นลงนะกดคันเร่ขึ้นเนี่ยการคันเร่ยกขึ้นเนี่ยขึ้นจังหวะเดียวนะส่วนคันเร่ลงเนี่ยตัวนี้ ตัวลงเนี่ยกดค้างไว้มันจะสัมพันธ์กับตัวนี้นะ คือจะให้ลงช้าเร็วเนี่ยก็ใช้เปิดวาล์ว ต้องกดค้างไว้ด้วยนะ แล้วก็เปิดวาล์วว่าจะลงช้าหรือเร็วนะ ตัวนี้ emergency stop นะ กดเพื่อปิดเครื่องก็ได้นะหรือว่าหยุดฉุกเฉินนะ ตัวนี้เปิดปิดปั๊มน้ำหล่อเย็น อันนี้เพื่อกดถอยปากกาคลายปากกานะ ตัวนี้จะมีคลายอย่างเดียวนะเพราะอย่างที่บอกเป็นกึ่งอัตโนมัติเดี๋ยวมาดูว่าทำงานอีกกันยังไงอีกทีหนึ่ง นะ เริ่มแรกเนี่ยบิด emergency ก่อนให้มันเด้งขึ้นมานะก็จะมีไฟเข้า แล้วเราดูว่าพอบิดปุ๊บเนี่ยคันเร่มันจะยกขึ้นเองอัตโนมัติเลยนะ ถ้าคันเร่ไม่ยกเนี่ยบิดแล้วคันเร่ไม่ยกมีไฟเข้าแต่คันเร่ไม่ยกแสดงว่า สายไฟต่อผิดนะต่อสลับเส้นนะ ก็ให้มันสลับที่ เข้าเบรกเกอร์ตัวนี้ นะคือสีไหนสลับกันก็ได้คู่เดียวนะสองเส้นไหนก็ได้ สลับกันสลับตำแหน่งกันแค่นั้นนะ จากนั้นพอเปิดเครื่องก็ วิธีใช้งาน เนี่ย ตัวนี้ลูกค้ามีสั่งทำตัวกดด้านบนเสริมไปด้วยนะตัวนี้ นะ ก็ที่ทำให้เนี่ยก็จะมีตัวกดแล้วก็มีตัวเหล็กแผ่นหนุนตัวนี้ทำเป็นไกด์ให้แผ่นหนึ่งนะตัวนี้ นะ ก็จะมีเจาะรูเอาไว้ให้น็อตลงมาจ้ำดูนะ ตัวนี้ วิธีใช้เนี่ยผมสมมุติเอาออกก่อน อันนี้ปากกาเนี่ยเป็นเกิดอัตโนมัติเวลาเลื่อนออกเนี่ยต้องใช้มือเลื่อนนะนี่ คือจะเป็น ฟันสับเข้าร่องรางสับเข้ารางนะตรงร่องมันเนี่ยจะมีเป็นรางฟันนะตัวนี้ สับเข้าร่องลงมานะตามระยะของชิ้นงาน วิธีใช้เนี่ยก็คือสมมติเราใส่เหล็กเข้าไปนี่นะสมมติผมใช้ไม้นะ ใส่เหล็กเข้าไป อันนี้ถ้าเรา ไม่ได้ตัด หลายๆชิ้นนะตัดแบบท่อนเดียวก่อนเอาง่ายๆก่อนตัดท่อนเดียว คืออาจจะถอดตัวนี้ออกเลยก็ได้นะถ้าไม่ได้ใช้ถอดออกไปนะไขน็อตตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ถอดออกไปถ้าไม่ได้ใช้นะ จากนั้นเราใส่เหล็กปุ๊บสมมติเราใส่เหล็กปุ๊บเราเลื่อน ปากกาเข้ามาชน เหล็ก ยกนี่นะเลื่อนเข้ามาชนเหล็กนะเสร็จแล้วก็สับร่องลงไปเฉยๆนะ แค่นี้ จากนั้นเราก็เปิดเครื่อง นะ ปากกามันจะหนีบแน่นเองนะแล้วก็เครื่องจะลงมาตัดเอง อันนี้คันเลื่อยยังไม่ลงเพราะว่าวาล์วผมปิดเอาไว้ที่0นะ เราก็เปิดลงมา เปิดวาล์วเครื่องก็จะลงมาตัดเอง ลงช้าเร็วก็บิดตัวนี้ขึ้นอยู่กับงานที่ตัดอีกทีนึงนะ พอตัดเสร็จปุ๊บ เครื่องจะหยุดแล้วก็ยกคันเลื่อยขึ้นเอง นะ จากนั้นปากกาก็จะคลายเองเนี่ยคลายล็อกเองเราก็จะสามารถเลื่อนได้ตัวนี้ เลื่อนเอง แล้วทีนี้ในส่วนของปากกาเนี่ยมันจะมีระบบ safety นะ คือที่ด้านท้ายเครื่องเนี่ยที่มือหมุนตัวนี้เนี่ย ตัวนี้เนี่ยจะมีตัวชนแล้วก็มี limit ตัวนี้ นั่นคือถ้าสมมติมันเลื่อนปากกามันเลื่อนหนีบไม่โดนชิ้นงานหรือหนีบไม่แน่นนะอันนี้ผมเลื่อนห่างออกมานะ ตัวนี้ แล้วเราเปิด เปิดเครื่องนะ ปากกามันจะหนีบเข้า นี่ ถ้าตัวนี้มาแตะเนี่ยมาแตะกันเนี่ยแสดงว่าปากกามันจับไม่แน่นนะนี่ ดูช่องเครื่องมันจะไม่ทำงาน นะ เป็นระบบ safety อย่างหนึ่งเครื่องจะไม่ทำงาน ให้เรามากดหยุดก่อนนะ กดหยุดไฟสีเขียวนี้จะดับ จากนั้นถอยปากกาออกกดปุ่มถอยนี่นะ กดถอยค้างไว้ปากกาจะเลื่อนออกนี่นะ จากนั้นเราก็เลื่อนให้มาชนชิ้นงานตามปกติ นี่แล้วก็ใส่ร่องลงไป แล้วก็เปิดเครื่องอีกทีหนึ่ง เนี่ย อันนี้มันก็จะไม่ชน limit แล้วนะเครื่องก็จะทำงานนั่นคือปากกามันจับแน่นแล้ว ตัดเสร็จยก รับมันดิโก เดี๋ยวปากกาจะถอยมาเองนะตัวนี้ เท่านี้เราก็เลื่อนออกมาเหมือนเดิมปกติใส่ชิ้นงานต่อไปนะ ตัวนี้กรณีที่มันจะมีมือหมุนพวงมาลัยเนี่ยนะ กรณีที่ มันเอาไว้ช่วยกรณีที่เรา เลื่อนตัวชนไปแล้วสับลงร่องแล้วมัน ก็จับไม่แน่นนะเห็นไหมตัวนี้จะมีร่องเป็นฟันร่องนะ ตัวนี้นะ มันเอาไว้ช่วยเวลาเราหมุนเนี่ยช่วยในการกันนี้ เรามันจับไม่แน่นนะเลื่อนยังไงก็จับไม่แน่นตัวเนี้ยเราหมุน แล้วรางตัวเนี้ยมันจะเลื่อนตาม เลื่อนเพื่อให้ ช่วยเข้าไปจับแน่นนะตามระยะแล้วแต่ นะ รางมันจะเลื่อนไปเลื่อนมานะ ตัวนี้เอาไว้ช่วย โอเค กรณีที่มาตัวนี้นะกรณีที่จับ ตัดซ้อนกันหลายๆชั้นนะ ก็จำเป็นต้องใช้ตัวนี้ช่วยนะ ก็ใส่เข้ามา ตัวนี้เนี่ยไขล็อกแน่นก็ได้นะหรือ ไขพออยู่ก็ได้นะส่วนตัวนี้เนี่ยเราไขแค่พออยู่นะเพราะว่าปากกาเนี่ยล็อกแน่นไม่ได้เพราะปากกาเนี่ยมันจะต้องเลื่อนไปเลื่อนมานะอันนี้ผมทำร่องสไลด์ไว้เพื่อให้มันเลื่อนไปเลื่อนมาได้นะ จากนั้นเนี่ยเราก็ใส่เหล็กเข้าไปนะตัวนี้ สมมติเราใส่เหล็กเข้าไป นะใส่เหล็กเรียงซ้อนเข้ามา ก็ใช้เหล็กตัวนี้เป็นตัวกด นะตัวที่ทำให้ตัวกดตัวนี้ทำเป็นไกด์อันเดียวนะถ้าไปตัดขนาดอื่น ที่มันล็อกไม่ได้เนี่ยลูกค้าก็ต้องหาเปลี่ยนเองนะ หรือว่าจะใช้ถ้าตัดกว้างกว่านี้ก็หาเหล็กแผ่นมาหนุนอีกทีนึงแล้วตัวนี้กดด้านบนกดเอาไว้ทีนึงนะ อันนี้ผมทำเป็นไกด์ให้เฉยๆนะขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าตัดกว้างแค่ไหน นะจากนั้นเราหมุนน็อตลงมาเนี่ย หมุนน็อตลงมาให้ลงเข้ารูที่เราทำเป็นรูไกด์ไว้ให้นะ ลงในรู ตัวนี้ไม่ต้องไขแน่นมากนะไขแตะๆเบาๆพอนะเพราะว่าชิ้นงานเราจะต้องเลื่อนไปเลื่อนมาได้นะกดเพื่อไว้ไม่ให้มันดิ้นไม่ให้มันเด้งขึ้นมาแค่นั้น นะ อันนี้ ไขเบาๆนะพออยู่ จากนั้นก็เลื่อนปากกาเข้ามา ชนชิ้นงานนะ แล้วก็เปิดเครื่องทำงานได้ เนี่ยอย่าลืมว่าปักน็อตตัวนี้เนี่ยน็อตฝั่งเนี้ยอย่าไขแน่นนะไขแตะเบาๆเพราะมันจะเป็นจะต้องเลื่อนเข้าเลื่อนออกปากกาตัวเนี้ยจะต้องเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะ แล้วก็การปรับความเร็วรอบใบเลื่อยนะอย่างที่บอกคือต้องเปิดเครื่องเอาไว้ นะนั่นคือเราปิดไฮดรอลิก เพื่อที่มันจะได้ไม่ลงนะแล้วเปิดเครื่อง นะ ให้มีชิ้นงานเอาไว้เพราะว่า มันจะต้องปากกาจะต้องมีแรงบีบนะไม่งั้นเครื่องจะไม่ทำงาน เอาเหล็กเอาไม้อะไรหนุนเลยก็ได้ให้เพื่อปรับความเร็วรอบจากนั้นเราค่อยมาหมุนตัวนี้นะอย่างที่บอกตอนแรก หมุนทีละแก๊กไล่ความเร็วรอบมันก็จะหมุนเร็วขึ้นช้าช้าลงตามที่เราหมุนนะ นี่จะเป็นการไล่ speed เนี่ย มันก็จะมีความเร็วบอกอยู่ตรงนี้นะ อันนี้จะเป็นการบอกคร่าวๆมี1 2 3 4 5นะเราดูที่ นี้ MPM ก็คือเมตรต่อนาทีที่ช่อง50 เฮิรตซ์นะ ตัวนี้ speed อยู่ตามนี้มันจะไล่แบบหยาบ5ระดับแต่เวลาหมุนจริงๆอ่ะมันจะได้ละเอียดละเอียดกว่านั้นนะ หมุนทีละแก๊กแก๊กเนี่ยมันจะได้ละเอียดกว่านั้นมันจะไม่ได้เลื่อนทีละ1 2 3 4 5อย่างนี้ไม่ใช่ มันจะละเอียดกว่านั้นนะจะซอยย่อยมากกว่าแต่มัน ขีดมันทำบอกไม่พอ สติกเกอร์เขาแปะมาไม่พอเพราะมันละเอียดมาก นะ โอเค ตัวนี้ ต่อไปก็ดูวิธีการหารองศานะเดี๋ยวตอนนี้ผมปิดก่อน การหารองศา ตัวนี้ จริงๆจะถ้าหารองศาแนะนำให้ถอดตัวนี้ออกก่อนเลยนะ เพราะว่ามันจะต้องปากกาตัวนี้มันจะต้องหมุน ตัวนี้เอาออกก่อนนะ อ่ะเอาละ ถอดน็อตตัวนี้ออกก่อนก็ได้ ถอดออกตัวเดียวพอ จริงๆจะต้องถอดออกเลยนะทั้งสองตัวแต่นี่ถอดเป็นตัวอย่างนะ โอเคเวลาหันองศาเนี่ยมันจะมี ตัวเนี้ยจะหันองศาที่ตัวเครื่องเลยที่ตัวคันเลื่อยเลยนะจะมีก้านล็อกอยู่เนี่ยด้านใต้ตัวแท่นฝั่งนี้ นะจะมีก้านล็อกอยู่ สองข้างนะตัวนี้หนึ่งแล้วก็ด้านหัวอีกหนึ่ง เนี่ยข้างใต้ตัวแท่นนี้ด้านหัวอีกตัวนี้นะโยกไปคลายล็อก จากนั้นก็หมุนองศาได้ หันองศาที่ตัวเครื่องเลย มีสเกลบอกองศา อยู่ที่ข้างใต้นี่นะ เนี่ยจะมีขีดบอกอยู่ตัวนี้นะ ไล่มา0 ถึง 45 องศาไล่ไป นะหันองศาตามที่ต้องการจากนั้นก็ล็อก เนี่ยล็อกกลับไป ล็อกแน่นทั้งหัวและท้ายเนี่ยสองข้าง ล็อกแน่นกลับไปแล้วก็เปิดเครื่องทำงานได้นะ อ๋อ ลืมมีอย่างหนึ่งคือปากกาตัวนี้ ต้องคลายหลวมด้วยนะ เพื่อให้มันหันตาม ตัวนี้เกะกะนะที่บอกต้องถอดออกนะ ต้องถอดออกเลย คลายน็อตสองตัวหลวมนะจะมีสองตัวหลวมคลายหลวมแค่นั้นเพื่อให้มันหันได้เนี่ย หันได้มารับกับหน้าปากกาตัวนี้นะหน้าปากกาตัวนี้จะเป็นหลักเลย ฝั่งนี้จะเป็นหลักเลยนะ เราก็เลื่อนเข้ามาชนแต่เบาๆนะแล้วก็ล็อก นะ จากนั้นก็เลื่อนแล้วก็ใส่ชิ้นงาน นะตัดได้เลยนะ นี่ เนี่ยสมมติใส่ชิ้นงาน ก็สมมติใส่ชิ้นงานเสร็จก็สามารถ เปิดเครื่อง จับได้นั่นแล้วนะตัวนี้เครื่องก็จะทำงาน เปิดไฮดรอลิกลงมา ความเร็วตัวนี้เนี่ยนะความเร็วในการลงมาตัดเนี่ยตัวเนี้ย ขึ้นอยู่กับงานที่ตัดอีกทีนะแต่ปกติส่วนมากเนี่ยจะอยู่ที่1ไม่เกิน2นะ คือถ้ายิ่งตัดบางก็ต้องยิ่งลงช้านะก็อยู่ที่1หรือ1ครึ่งก็ได้นะ คือให้เราดูที่ว่าเวลาตัดแล้วมัน สั่นสะเทือนไหมเครื่องสั่นสะเทือนมีเสียงสั่นสะเทือนไหมนะถ้ามีแสดงว่ามันลงเร็วไปเราก็ต้องปรับไฮดรอลิกให้ลงช้าให้มันลงช้าลงนะ ถ้าตัดตันเนี่ยเหล็กตันหรือเหล็กหนาๆมากๆเนี่ยก็อยู่ประมาณ2ก็ได้นะ หรือ1 ครึ่งก็ได้นะก็จะอยู่ประมาณนี้ใช้ไม่เยอะนะมันหมุนได้เยอะจริงแต่ว่าเราใช้ไม่เยอะหรอกนะ คือถ้าเราตัดให้มันลงเร็วเกินไปเนี่ย มันจะมีปัญหาที่ตัวใบเลื่อยมากกว่านะใบเลื่อยจะสึก จะเสียเร็วนะใบเลื่อยฟันจะแตกจะขาดเร็วนะ ตัวนี้ความเร็วก็ให้ลงพอประมาณพอ1หรือ1 ครึ่งนะก็อยู่ประมาณนี้พอนะ หมุนมา ประมาณนี้พอ ตัดขาดยกขึ้นเองนะ ส่วนยกขึ้นเนี่ยก็ตั้งอยู่ที่ด้านหลังนะตามความต้องการว่าต้องการให้ยกสูงเท่าไหร่นะคือยกให้พ้นชิ้นงานเผื่อขึ้นไปอีกสัก1 นิ้วพอนะเท่านี้ การใช้งานก็จะมีอยู่ประมาณนี้อ๋อและส่วนอีกอย่างนึงคือตรงนี้อย่าลืมถ้าหันองศาเนี่ย ตัวที่กดด้านบนเนี่ยให้ถอดออกด้วยนะเพราะว่าเวลาหั่นเยื้องอย่างเงี้ยไอตัวกดมันจะไม่พอมันจะเกะกะ นะ มันจะทำให้หั่นไม่พอด้วยนะ ถ้าไม่ใช้เราก็ถอดออกใช้ตอนที่เราตัดเหล็ก มัดแบบมัดรวมพอนะ แล้วก็การตัดเหล็กแบบมัดรวมเนี่ยด้านปลายเหล็กเนี่ยด้านปลายท้ายของเหล็กเนี่ยควรจะมีอะไรมัดเอาไว้ให้มันแน่นช่วยด้วยนะ หรือว่าอาจจะใช้ เครื่องเชื่อมมาแต้มออกปลายให้ติดกันทุกเส้นหรือว่ามีทำเป็นเหล็กรัด ยังไงก็ได้ให้มันมาอยู่นะหรือใช้เป็นโซ่ รัดก็ได้อันนี้ลูกค้าต้องหาวิธีรัดเอาเองนะเพราะว่าการกดอยู่ที่ปากกาตัวเครื่องเนี่ยมันอาจจะไม่พอ นะ ก็การใช้งานหลักๆของเครื่องก็อยู่ประมาณนี้นะ ผมเรื่องอย่างหนึ่งการเติมน้ำหล่อเย็นเนี่ยสามารถเติมลงไปในถาดน้ำนี้ได้เลยนะ ใช้เป็นน้ำมันหล่อเย็นนะเป็นน้ำมันผสมชนิดผสมน้ำนะ ผสมน้ำแล้วมันจะเป็นสีขาวน้ำนมฮะ อย่าใช้น้ำเปล่านะเพราะใช้น้ำเปล่าเนี่ยตัวเครื่องจะเป็นสนิมนะใช้น้ำมันหล่อเย็นเทลงไปข้างล่างตรงฐานนี้ได้เลยนะฐานหน้าเครื่องได้เลยจะมีระดับน้ำมันบอกอยู่ด้านขวาล่างตัวนี้นะ ให้อยู่ในช่องนี้ อยู่ในระดับของมันนะ ถ้าน้ำมันมันเกินเนี่ยด้านซ้ายนี่ตัวนี้ จะมีรูถ่ายน้ำมันรูน้ำล้นนะ ตัวนี้ห้ามอุดเด็ดขาดเลยนะต้องปล่อยเอาไว้เพราะว่าป้องกันน้ำมันสูงเกินเพราะตัวปั๊มน้ำเนี่ยมันอยู่ข้างในนี้อยู่ข้างในถังนี้นะ ถ้าน้ำมันสูงเกินเนี่ย มันจะท่วมปั๊มน้ำปั๊มน้ำจะช็อตไฟจะดูดไฟรั่วได้นะเพราะฉะนั้นตัวนี้ห้ามอุดถ้าน้ำมันล้นเนี่ยก็ปล่อยมันล้นไปหาอะไรมาลองหาถ่านมาลองเอาไว้นะ แล้วข้างล่างนี่ตัวนี้น็อตอุดสำหรับถ่ายน้ำเวลาต้องการเปลี่ยนน้ำนะคือน้ำยามันเสื่อมสภาพ หรือว่า มันสกปรกหรือยังไงเนี่ยก็ถอดถ่ายน้ำออกนะเพื่อถ่ายน้ำในถังออก เนี่ย ก็การใช้งานก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะหลักๆ แขนตัวนี้ก็สามารถเลื่อนได้เลื่อนตามเข้าออกได้นะ คลายล็อก เลื่อนได้ออก เลื่อนตามขนาดชิ้นงานที่ตัดนะ ตามขนาดชิ้นงานที่ตัด ก็พยายามเลื่อนให้ใกล้ชิ้นงานมากที่สุดนะเพื่อเป็นการ ช่วยประคองใบเลื่อยนะช่วยยืดอายุช่วยให้ รอยตัดตรงขึ้นนะ แปรงปัดตัวนี้ เอาไว้ปัดขี้เหล็กเพื่อไม่ให้เข้าไปในตัว ด้านในฝากระโปรงด้านในมูเล่นะก็ควรจะมีนะ ควรให้มันปัดเอาไว้ ก็หลักๆก็น่าจะมีอยู่เท่านี้นะก็สงสัยตรงไหนก็ถามได้นะครับ